อั่น ออกแบบว่าปู่เข้าฝันบอกว่าเฮ็ดใหม่อีหล่า มัน มันบ่ได้เลย
โอ้อีหลาเฮ็ดฟ้าวโพดบ่มื้อนั้น
จ้า
เอาอีหลากราบปู่ซะก่อนว่าซั่นเพิ่นบอกให้ขอดีๆเฮ็ดดีๆบ่จั่งใดเพิ่นจั่งมาซื้อปู่ได้พี่น้อง
มันมีเส้น
เออพ่อเพิ่นมาเก็บกวาดไปศาลปู่อีหลาเว้านำปู่ใหม่ดูลูกมื้อนั้นมันบ่ถูกแหมปู่
อิหยังเกาะจ้ะปู่ บอกว่าสิให้เลขใหม่บ่
มื้อนั้นคือบ่ถูกเนาะปู่
อิหยังเกาะจ้ะ สี่เก้าเจ็ดบ่
อืม สี่เก้าเจ็ด
มันตรงกับที่อีหล่าเห็นผีจ้ะ
อืม
ว่าเห็นอยู่ไสลูก
จ้า เห็นอยู่ตรงที่มันแบบว่าบ้านหลังเล็กเล็กอยู่ตรงนั้นจ้ะ
อื
บ้านหลังเล็กเล็กเล็กที่มันเป็นสีขาวขาวสังกะสีสีแดงน่ะจ้ะ
ม อืม
เห็นกลิ่นเหม็นเหม็นแล้วเห็นคน
บ่
ยืนเสื้อสีขาวจ้ะ
อืมเจนุชนั่งนำหลานเจนุช
อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าโฮมบ่
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
ไป อืม
สองตัวล่างเลยอีหลา
โอ้
สองตัวล่าง
ถามปู่แน่ลูก
เก้าสี่จ้ะ
ฮะ
สองตัวล่างเก้าสี่
บอกปู่เหยียบไว้
ย่าบอกว่าเก้าสี่
โอ้สองตัวย่าบอก
ย่าบอก
จ้ะ
สามตัวปู่บอก
จ้า อิหยังเกาะจ้ะปู่
ให้เล่าแน่
มันสิถูกอีหลีจ้ะ
โอ
อืม
ปู่บอกว่าให้ซื้อ
้บาทนี่
ซื้อเลย
โอ้
ตัวใดก็คือ
มันจะถูกอีหลีว่าซั่น
เก้าสี่ล่าง
จ้ะ
เลขบนตัวใดก็คือ
เลขบนสี่เก้าเจ็ด
สี่เก้า
สี่เก้าเจ็ด
บอกปู่เหยียบไว้ในอีหลาอย่าให้มันปิงเด้อมันออกสามตัวลูก
ปู่เหยียบอันนี้ไว้ให้มันถูก ขอสาธุ
อืม
ให้อีหลาได้ค่าขนมนี่เด้อบอกปู่แน่
ให้อีหล่าได้ค่าขนมไปโรงเรียนอิหยังแหน่เด้อ
อืม
ให้มันถูกอีหลี สิได้สร้างวัดสร้างวา
โอ
อยู่สวน
้ สร้างพญานาคลูก
สร้างพญานาค
แม่บ่ได้สร้างวัด เอาพญานาคเด้อปู่บ่สร้างวัดสร้างว่าดอกมันเกินบารมีโพด
เอาพญานาคจ้ะ
อืมให้ปู่อย่าไว้เด้อให้หลานน้อย
น้องลิต้า
ให้ปู่เหยียบไว้จ้ะ
กลับ
คุยกับ
อืม
ให้มันถูกอีหลีนำ
ปู่กับย่า
อีหลาสิเลี้ยงหยังปู่เนาะคันมาถึกนี่
ถ้ามันถูกอีหล่าสิเอาน้ำแดงมาสิบขวดเลย
โอ้คักคักเอากราบปู่บัดนี้เฮาได้แล้วกราบปู่สามเที่ย ปู่ว่าให้ขอใหม่บ่อีหลามื้อนั้นกราบบ่งามบ่จ๊ะบ่แม่นลืมกราบปู่บ่มื้อนั้นเนาะ
เอาไปเข้าโฮมก่อนนะครับ
เข้าห้องฟังความฝันเนาะบัดนี้โอ้ซื้อกับปูได้
แม่นจ้ะ ปู่ว่าแบบนี้มันบ่พลาดแน่นอน
โอ
เอ
โอ้้
ย
ย
อสาธุ
ปู่ว่าวังหันบ่ลูก บ่ผ่านแน่นอนเลยว่ะ
จ้า
<laughs> อย่าไปตึบๆเลยนะ
จ้า
อีหลาคือว่าเห็นผี
อั่น ตอนคืนอีหล้ากำลังสิไปเฝ้ารถก่อดินให้ยายเนาะ
อืม
อีหล้ามากับอีแม่ ขี่กำลังขี่มากลิ่นเหม็นเหม็นก่อน กลิ่นเหม็นเหม็นก็เลยทัก
เหม็นเหม็น
จ้า
กินบ่
จ้า แต่บ่แม่นกลิ่นหมาเดะ กลิ่นคน
อืม
กลิ่นแรงแรงตอนนั้น วันพระใหญ่
อืม
ก็เลยหันไป เอ้า ผู้ใดนี่มายืนอยู่ตรงนี้ เป็นผู้หญิง ยืนก้มหน้าจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
แล้วก็ ยาวจ้ะ ยาวแบบว่าเท่า เท่านี้จ้ะ
อีหลาย้านบ่ลูก
บ่จ้ะ แค่ ก็แค่แบบว่าขนลุก แบบว่าเขา
อืม
เขาบอกว่ามึงตายแท้เพิ่นว่า
โอ้ย
เพิ่นก็เพิ่น
อันนี้อีหลาเฮ็ดจั่งใดบัดเห็นผีแล้ว
อีหล้าก็เห็นก็อยู่ซื่อซื่อ อีหล้าถามว่าเป็นหยังคือเว้าจั่งซี้ มึงสิร่ำรวยเพิ่นว่า
อืมเพิ่นว่า
จ้า เลือดเพิ่นก็เลยเลือดออกจากตาเลย
เพิ่นเว้าแล้วแล้วเลือดก็ไหลเลือดออกจากตาเพิ่น
จ้า แล้วเพิ่นก็หายไป
เพิ่นที่ที่เพิ่นบอกอีหลาว่าอั่นมึงสิร่ำสิรวยน่ะเพิ่นบอกเลขอยู่บ่
สังกะสีอืม มันบอกเลขตัวใด
ก็ บอกเลขที่สี่เก้าเจ็ดกับ
อ๋อ
อืม
เก้าสี่เก้า
หันหัวนำ
เก้าสี่เก้า
จ้าเหมือน
แน่เนาะ
อืม
ที่ อั่น เราที่อีหล้ามาเว้ากับปู่จ้ะ
งั้น โอ้ได้ตัวเดียวกัน
อืมปู่กับย่าอยู่นี่ก็บอกตัวเดียวกัน
จ้า จ้า
ตัวเดียวกัน
สิบ่แม่นมันสิถูกอีหลีบ่
อืมตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันบ่อีหล่ะ
อืม
อืม
จ้า
กลับหัวนำแน่เนาะสี่เก้าเจ็ดกับสี่หกเจ็ดเก้าสี่กับหกสี่เนาะ
อันผีผู้หญิงที่อีหลาเห็นน่ะเพิ่นบอกเลขตัวใดเกาะ
บอก สี่เก้าเจ็ดกับสี่เก้า
อืมบอกตัวเดียวกันกับห้องงานนี่ล่ะติ
อืมบอกปู่บอกย่าเหยียบไปให้อีหลาสามตัวได้เนาะงวดที่แล้วกันมาจิ้มเทียหนึ่งปู่ไว้อัน
จ้า ปู่ว่า
เฮ็ดบ่ดีสิม่วนน่ะ
เฮ็ดบ่ดีจ้ะตอนนั้น
โอ้
อืม
เพิ่นไปเข้าฝัน
ไหวบ่งาม
อืม
เฮ็ดบ่ดี
อีหลาไหวบ่งามบ่หรือลืมกราบปู่
อืม
บ่แม่น ปู่บอกว่าเว้าผิดแล้ว
อ
โอ
ืม
อืม
บ่ผิดแล้ว
้ เพิ่นมาบอกเพิ่นก็หนีเนาะมื้อนั้นน่ะเลยบ่ได้อีก แต่ว่ามันลงแต้มหนึ่งมื้อนั้นน่ะ เขาก็ตามอยู่มื้อนั้นลงแต้มบ่หรือจั่งใดนี่ล่ะซุยซุยหน่อยๆงวดนี้เอาเจ๋งๆนะลูกเด้อ
จ้ะ
อีหลามักตัวใดวงกลมแน่นี่
อันนี้แท้เลยเด้อจ้ะ ให้มันออกอีหลี
หืม แท้เลยติลูก
จ้ะ
แย่เลย
ประมาณล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ
โอ
โอ้้ย
เจนุชเอาละบาดนี้
ตัวไหนลูกตัวไหน
เอามาฟังพี่ก่อนลูกเออจับดีๆลูก
ตัวไหนครับตัวไหน
จับดีๆมันมันเปรียวมันเปรียว
เจนุชใจฟู
เออ
ตัวไหนล้านเปอร์เซ็นต์
เก้าสี่จ้ะ ให้มันถูกอีหลี
มันถืออีหลี
ปู่บอกแล้วแม่นบ่ลูก
จ้า
โอ้โห
อ่ะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อน้องลิปตาคนมีเส้น
เก้าสี่จ้ะ
เก้าสี่จักเปอร์เซ็นต์ต่อกีฬา
ล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ตัวใด
เก้าสี่จ้ะ
เก้าสี่สี่เก้ากลับพร้อมเนาะ
จ้ะ
งวดที่แล้วงวดที่เขามาเอาปูว่าเอาบ่ดีติ
จ้ะ
งวดนี้อีหลาเฮ็ดดีไป
บ่รู้คือกันจ้ะ
เฮ็ดน้ำปูดีไปเดี๋ยวน้ำแดงให้ปูจักขวด
ยกยกทั้งคุณละ
ไปทั้งพุ่นลูกเออ
อีหลาจะเอาน้ำแดงให้ปูจักขวดก็
สิบขวดจ้ะ
ยี่ขวด
แพงเท่าใดอีหล่าก็สิซื้อ
อ๋อปูคือสิอิ่มแท้
อ
โอ
อืม
้
ืม
อีหลามั่นใจ
แพงเท่าใดอีหล่าก็สิซื้อจ้ะ
แพงครับ
ป้า
น้ำแดงนั่นบ่
ด
จ้า
ซื้อน้ำแดงมาถวายปู่ย่า
แพงให้ได้น้ำแดงขวดเป็นสิบกว่าบาททีนี้
แม่น
แพงกับสิซื้อมันนะ
ปล่อยมันออกตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
ว่ามันออกไปยี่ละ
แม่นจ้ะ ถ้ามันออกอีหลีอีหล่าสิซื้อ
ตัวใดก็ลูก อืม
ถ้ามันออกเป็นล้านล้านขนาดนี้อีหล่าสิซื้อมายี่สิบขวดเลย
นั่น
แตกสามตัวเนาะยี่ละเนาะ
จ้า
ตัวใดเงื้อเลขสามตัว
สามตัว สี่เก้าเจ็ด
เอาลงลูก เอาลงซะก่อนลูกเออ
สี่เก้าเจ็ด
กับสี่หกเจ็ดจ้ะ
อืม
กลับหัวพร้อมเนาะ
จ้ะ
แตกสามตัวเอาน้ำแดงจักขวดก็
ถ้ามันถูกหลายหลายอีหล่าสิซื้อมายี่สิบ ถ้า
ยี่สิบขวด
จ้ะ ถ้ามัน อั่น พอน้อยน้อยก็สิซื้อมาสิบขวด
โอ้
คันออกสองตัวอีหลาสิซื้อมาสิบขวด
ตัวใดตัวใดก็ลูก
มาถวายปู่คันถูกสามตัวอีหลาสิซื้อมาถวายปู่ยี่สิบ
จ้ะ
ยี่สิบ
ขวดเลยเนาะ
จ้ะ
ตัวใดก็ลูก
สามตัว
ตัวใดก็
สามตัวตัวไหนล่ะ
อืม
สามตัวก็สี่เก้าเจ็ดจ้ะ
สองตัวละลูก
สองตัวก็เก้าสี่จ้ะ
ตัวใดก็ครับล้านเปอร์เซ็นต์
สองตัวเก้า
ล้านเปอร์เซ็นต์เก้าสี่จ้ะ แต่สี่เก้าเจ็ดน่ะคือสองหมื่นจ้ะ
หัว
อืมสองหมื่น
อื
ล้าน
เปอร์เซ็นต์
ม
กับสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นหลายพุ่นเนาะอืม
ซื้อสองหมื่นได้ติ
คักคักคัก
โอ้โหโหโห
ยายนอใจสู้แล้ว
ยิ้มแก้วแงงละวันนี้เอาละ
อ่ะ
มักว่าเจนุชมักว่า
เป็นแนวทาง น้องลิต้านะคะ เด็กมีเซนส์เนาะค่ะ
โชคดีได้พอมือนี้เนาะโดนๆมาบอกเทียเป็นแนวทาง
โศกๆใส่ปีใหม่